สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเคราฤาษีขายกันนะฮะ นี่เราตัดแต่งต้นที่ตายออกแล้วนะครับ นี่กำลังนั่งจับทำเลยนะครับ ป๊าบ นี่ พวงเท่าไหร่ครับคุณแม่
55จ้า
55 บาทนะฮะ10 พวงเท่าไหร่ครับคุณแม่
10 พวง50 จ้า
10 พวงพวงละ50 บาทครับ นี่ขาวๆสวยๆไม่ดำนะครับ จับใหม่ทุกพวงนะฮะ นี่ ว้าว ยาวนะครับ ความยาวอยู่ที่
ไม้บรรทัด17เซนอะ17นิ้วอะ
หนึ่งไม้บรรทัด17 นิ้วนะฮะ
ไม้บรรทัด 17นิ้ว
นี่ ประมาณนี้นะครับ18 นิ้วนะครับ
ตอนนี้ไม้บรรทั
55 บาท
ดกี่นิ้ว
18 นิ้วครับ
18นิ้วเซนเท่าไหร่
ยาว 18 นิ้วนะครับ45 เซนนะฮะ ไม้บรรทัดหนึ่งพอดีนะฮะ ยาวเกินด้วยนะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ ขาวนะครับ นี่ไม่มีดำเลยนะครับ เพราะว่าเราตัดแต่งออกหมดแล้วนะครับ นี่ สมบูรณ์มากนะครับ มีดอกด้วยครับ นี่ อันนี้คือดอกของเขานะครับ
เราตัดลงมาจากของเรานะคะนู่นของเราอยู่ข้างรั้วครับ
นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ของเราอยู่ข้างรั้วนะฮะนี่ครับ เราเลี้ยงไว้นะฮะ อายุเยอะๆแล้วเขาก็จะดำนะครับ เราก็ต้องสางแล้วก็มาตัดแต่งของเขานะครับ นี่ อันนี้ก็เลี้ยงได้นานแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยสนใจสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าไปที่เพจนะครับ สุณีฟาร์มนะครับ เพจ Facebook สุณีฟาร์มนะฮะ มีขายอยู่นะครับ ใครสนใจเคราฤาษีไปแต่งบ้านนะครับ ไปเลี้ยงดูนะครับ นี่ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ